อ้วนมาดูนกแก้วแล้ว โอ้ my god โอ้มาดูนกแก้วแล้ว อ้วน ชูสองนิ้วหน่อย สองนิ้วหน่อย ไม่วิ่งไม่วิ่ง มีกล้วยด้วยเห็นไหมอ้วน นั่นไหนบนหัวน่ะ ดูไปดูต้นกล้วยไหม ไปไหม
มีกล้วย กล้วยอยู่ข้างหลังกล้วยอยู่ข้างหลัง
ไปเลย วิ่ง
ไปดูนกแก้ว
โอ้ยนกแก้ว มีกี่ตัวนับสิ
ห้า
ไปเรียกแม่แตนมาดูเร็ว ไปเรียกแม่แตนมาดูนกแก้วเร็ว ไป let's go เอาวิ่งนำติ๊กเลย ไม่ขึ้นนะ มาแล้ว
ถ่ายกับนกแก้วมาเต้นอ่ะเต้นกับนกแก้วเป็นเต้นทำรูปแบบนี้ แล้วก็เป็นรูปที่จริงๆแล้วแหละ
แต่มาดู
แต่ว่าเอาเป็นรูปของเรา
นกแก้วมันกี่ตัว ไปดูเหอะแม่ที่จะไป
แล้วก็จะเป็นล็อกของเราเอาล็อกเราใส่ที่ดินจริงประมาณนี้